สวัสดีครับ ผมช่างหน่อยรัชพลนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ ปิดครอบรางน้ำนะครับ หรือแบบซ่อนรางน้ำเนาะก็คือจะเป็นลักษณะ ประมาณนี้นะครับ นี่ นะของเราก็จะทำงานในลักษณะประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยจะอยู่แบบนี้นะครับ แล้วคือระหว่างนี้นะ คือตรงเนี้ยก่อนที่ทำจะทำการติดครอบเนี่ยต้องยิงต้องยิงซิลิโคนก่อนนะครับนี่ นี่เนาะยิงซิลิโคนก่อน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นข้างบนข้างในนะครับ ข้างในนู่นเลยนะจะยิงจะยิงซิลิโคนทั้งหมดเลยนะครับ แนะนำให้ยิงซิลิโคนก่อนนะครับ เราถึงจะทำการใส่ครอบตรงนี้นะครับ ครอบเราก็จะแบบนี้นะครับ สั่งมา ตัวนี้สั่งพับจากโรงงานเลยนะครับ โรงงานพับได้ทุกขนาดทุกไซส์แล้วครับ ก็ลองสั่งดูลองคุยกับโรงงานดูนะครับ นี่เขาก็จะพับอยู่วางอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่นะไซส์งานจริง ตรงนี้มันมันผมจะเอาแบบไม่เลยเหล็กนะครับ ไม่พ้นเหล็กนะ ถ้าเลยออกไปเนี่ย มันเวลาเรายิงสกรูมันจะปึ้งออกมานะครับ ในการติดตั้งเนี่ย ถ้า ทำการติดตั้งได้นะต้องยายิงซิลิโคนตรงนี้ก่อน แล้วก็วางตัวนี้ยิงลงไปนะครับ มันก็จะแปะแนบ แน่นมีซิลิโคนอยู่รองพื้นอยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ จะประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็ปิดเสร็จก็สวยงามประมาณนี้นะครับ นะ รับหน่อย ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เป็นปิดรางน้ำแบบนี้ ปิดซ่อนแบบนี้นะครับ ตัวนี้ปิดปิดครอบเพื่อไม่ให้มันเห็นรูแล้วก็ เพื่อไม่ให้น้ำมันออกมาด้านนี้นะครับ เราจะปิดอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่นี่เลย นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ต้องยิงซิลิโคนก่อน ยิงเสร็จแล้วก็เอาแผ่นเมทัลชีตเนี่ยแผ่นเมทัลชีตตัวนี้นะวางลงไปนะครับ แล้วก็ยิงสกรูก็เสร็จแล้วนะครับ ลักษณะทำงานเดียวกัน แบบเดียวกันกับครอบ ตรงนี้นะครับ แบบเดียวกันกับครอบตัวนี้เลยนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ